สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา บริหารงานโดย พันจ่าอากาศเอกกฤชพล พรหมรี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา ภายใต้วิสัยทัศน์ ประชาชนในจังหวัดพังงา ได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน แปด แห่ง และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบล สี่สิบแปด ตำบล เป็นหน่วยจัดกิจกรรมทางการศึกษาในพื้นที่ให้แก่นักศึกษาและประชาชน ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนโยบายให้สถานศึกษาทั้ง แปด แห่ง ดำเนินการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ดังนี้ นโยบายการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา ส่งเสริมสนับสนุนการใช้ระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล ระบบ ดี พี เอ ในการส่งและจัดการประมวลผลข้อมูล การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน รวมทั้งหลักฐานประกอบการพิจารณา เพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีวิทยาฐานะ หรือเลื่อนวิทยาฐานะ เพื่อเป็นการลดเอกสาร หรือลดภาระความยุ่งยากของครูในการใช้เอกสารแบบเดิม ทั้งนี้ยังให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยดำเนินงานตามนโยบาย ติดตามผลการดำเนินงาน การสำรวจการเข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งผลข้อมูลจากการสำรวจการเข้าร่วมโครงการ ปรากฏผลในระดับสีเขียวจำนวน สาม คน ระดับสีเหลืองจำนวน หนึ่ง คน ซึ่งมีการสร้างการรับรู้ความเข้าใจ และติดตามผลในที่ประชุมผู้บริหารและบุคลากรประจำเดือนทุกเดือน พร้อมทั้งรายงานผลไปยังกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเป็นประจำทุกเดือน เพื่อให้ครูทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาหนี้สินได้อย่างทั่วถึงและเป็นระบบ นโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง หนึ่ง เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา สนับสนุนให้สถานศึกษาขับเคลื่อนการจัดการศึกษา โดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ได้แก่การใช้ระบบ ไลน์ โอ เอ และโปรแกรม Learning Platform เพื่อจัดการเรียนรู้ และเป็นสื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียน ทั้งในด้านการลงทะเบียนเรียน การใช้สื่อ หนังสือเรียนในการจัดการเรียนการสอน การพบกลุ่มของนักศึกษา ตารางการสอบ ผลการสอบ และข้อมูลการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ซึ่งสามารถศึกษาเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย พร้อมทั้งมีการจัดทำระบบการสอบกลางภาคออนไลน์ เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาส และอำนวยความสะดวกในการเข้าสอบกลางภาคของนักศึกษาได้มากยิ่งขึ้น จากผลการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุขกับการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน นักศึกษาลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนเพิ่มขึ้นจากเดิมจำนวน เจ็ดสิบสี่ คน และผลสัมฤทธิ์ค่าเฉลี่ยผลการทดสอบ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านเกณฑ์การประเมินที่เป้าหมายขั้นสูง ได้ลำดับที่ สาม ของภาคใต้ สอง พัฒนาระบบการแนะแนวการเรียน และเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษา ขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์แนะแนวและให้คำปรึกษา ครบทั้ง แปด แห่ง คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำหน้าที่ให้บริการแนะแนวด้านการศึกษา ด้านอาชีพ ด้านส่วนตัวและด้านสังคมให้แก่นักศึกษา โดยมีการประชาสัมพันธ์การบริการศูนย์แนะแนว ผ่านสื่อโซเชียล กลุ่มไลน์ เพจ เฟซบุ๊ก ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ นอกจากนี้สถานศึกษาทุกแห่งมีการดูแล เฝ้าระวัง และแก้ไขปัญหาสุขภาวะทางจิตของผู้เรียน ผ่านโครงการสถานศึกษาสีขาว โครงการสถานศึกษาปลอดภัย และมีการตรวจสุขภาพนักศึกษาทุกภาคเรียน พร้อมทั้งมีการติดตามและรายงานผลอย่างต่อเนื่อง สาม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา สนับสนุนการฝึกอาชีพเพื่อการมีงานทำ โดยการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น ให้ตรงตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ผ่านโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประกอบด้วย กิจกรรม หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ กิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้น กิจกรรมชั้นเรียนวิชาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะด้านอาชีพ ทั้งนี้มีประกาศนียบัตรผ่านการอบรมหลักสูตรอาชีพให้แก่ผู้เรียน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาอาชีพเดิม สร้างอาชีพใหม่ สามารถนำความรู้และทักษะไปใช้ในการสร้างรายได้ ลดรายจ่ายให้กับครอบครัว ตลอดจนมีการส่งเสริมให้ประชาชนใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า และทำช่องทางโปรโมท จำหน่ายผ่านระบบออนไลน์ศูนย์ดิจิทัลชุมชน สี่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา สนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัดทั้ง แปด แห่ง จัดการประเมินเทียบระดับการศึกษา เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ ได้รับการรับรองคุณวุฒิทางการศึกษา และมีหลักฐานการศึกษา เพื่อใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพ หรือการศึกษาต่อ โดยใช้ระยะเวลาในการศึกษาจำนวน หก เดือน ซึ่งปรากฏผลการดำเนินงานดังนี้ มีสถานศึกษาที่ทำหน้าที่เทียบระดับการศึกษา สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงาจำนวน แปด แห่ง ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผู้สนใจลงทะเบียนเรียนเพิ่มมากขึ้น จากข้อมูลภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ลงทะเบียนเรียนจำนวน สิบห้า คน และภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบหก มีผู้ลงทะเบียนจำนวน สามสิบเอ็ด คน ซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นกว่าเดิม สิบหก คน นอกจากนี้มีผู้ผ่านการประเมินแต่ละภาคเรียนดังนี้ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ลงทะเบียนจำนวน สิบห้า คน ผ่านหลักสูตร สิบเอ็ด คน และภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ลงทะเบียนจำนวน สามสิบเอ็ด คน ผู้ผ่านหลักสูตรจำนวน ยี่สิบหก คน จากการดำเนินงานการจัดการศึกษาตามนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา ส่งผลให้ครู บุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้เรียน มีความสุขในการจัดการเรียนการสอน สามารถยกระดับการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ แก้ปัญหาการด้อยโอกาส ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเป็นคนเก่ง ดี มีความสุข และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาตนเอง อันนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป